ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนำพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดลพบุรีทำบุญตักบาตรและเวียนเทียนเนื่องในวันมาฆบูชาภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา หกนาฬิกา พระเทพเสนาบดีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นายนิวัฒน์รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีทำบุญตักบาตร อาหารหวานข้าวและเวียนเทียนเนื่องในวันมาฆบูชาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชนนักเรียนและพ่อค้าประชาชนพร้อมด้วยครอบครัวเข้าร่วมพิธีภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโคโรนา สองพันสิบเก้า ณ วัดกวิศรารามราชวรวิหาร ตำบลท่าหิน อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรีทั้งนี้จังหวัดลพบุรีร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีได้จัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาเนื่องในวันมาฆบูชาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ วัดกวิศรารามราชวรวิหาร โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนได้เข้าวัดปฏิบัติธรรมถวายเป็นพุทธบูชาบำเพ็ญศาสนกิจเพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้รำลึกถึงวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์คือการเว้นจากการกระทำชั่วทั้งปวงให้ทำความดีถึงพร้อมด้วยกายวาจาและใจทำจิตใจให้หมดจดบริสุทธิ์ผ่องใสรวมทั้งร่วมกันสืบทอดหลักธรรมคำสอนพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ตลอดไปและสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม โดยมีกิจกรรมส่งเสริมศาสนาและจริยธรรมประกอบด้วยพิธีทำบุญตักบาตรการปฏิบัติธรรมการแสดงพระธรรมเทศนาและการเวียนเทียน ขอขอบคุณข้อมูลภาพและข่าวจากคุณไพแจ้งพลายจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรีนำเสนอข่าวโดยสถานีข่าว AND TV ออนไลน์บริหารงานโดยดร.อเนกพันธุรัตน์ไพรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าว รายงาน
โลกวิทู ตโล